เป็นงานใหญ่อลังการงานสร้างมากเท่าที่ผมเคยเจอมาสุดยอดนะครับโต๊ะ หกพันแปดร้อย ตัว นะครับนี่นะเต็มความจุของนะ พื้นสนามนะครับใครที่จะนำพระมาพรุ่งนี้นะ เข้ามาปุ๊บรับบัตรคิว รับบัตรคิวคุณจะเข้าไปจุดคัดกรอง จุดคัดกรองคือเขาจะคัดพระ ที่ เล่น ออกพระที่ไม่มีราคา ก็จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เซอร์ อ่าเราจะมีผู้มีความรู้อยู่จุดคัดกรองแยกพระบ้านของคุณว่าอันที่เขาไม่เล่นกันอ่ะเอาออกจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เซอร์ ฟังดีๆนะอ่านะจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เซอร์นะครับไม่คุ้ม เอาพระที่มีมูลค่าหลักพันขึ้นไป อ่าพระมีมูลค่าหลักพันขึ้นไปก็คือหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลายแสน นี่ให้คุณเอาไปส่งเซอร์ พอส่งเซอร์ปุ๊บ พระพระคุณแท้แล้วคุณคิดว่าจะมีคนซื้อไหม
มีดิ
อ่าคุณคิดว่าจะมีคนอยากได้พระคุณไหม นี่ที่จอดรถกว้างมากที่สุดครับแสดงวันนี้พี่เกไปใช่ไหมทำไมไม่เจอผมล่ะ นั่งสบายอากาศไม่ร้อนอ่างานราชบุรีใหญ่จริงสร้างรายได้สร้างอาชีพทุกโรงแรมเต็มทุกร้านอาหารเต็มแล้วพรุ่งนี้ผมเชื่อได้ตังกันแล้วเลยไปสวนผึ้งต่อเลยไปเที่ยวทะเลต่อนี่ผมออกจากบ้านตีสองนะถึงหกโมงเช้าขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับท่านนายกนะอ่าท่านประธานในงานจัดยิ่งใหญ่ขอบคุณครับ นะคุณคิดดูดิพรุ่งนี้ขนพระมาทั้งบ้านได้เลย ไม่ต้องกลัวโดนหลอก อ่านะครับไม่ต้องกลัวเสียตังค์ฟรีนะครับจุดคัดกรองแยกพระมีมูลค่ากับไม่มีมูลค่าให้ พระส่งเซอร์แล้วแท้ โหคราวนี้ล่ะคุณเอ้ย นะฮะ เซียนเนี่ยเขาอยากได้พระหน้าใหม่วงการอยู่แล้ว หลอกซื้อคุณไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ รู้ผลทันใจอาจเป็นเศรษฐีใหม่ทันทีด้วยนะครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ครับพรุ่งนี้นี่คือวันที่ จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นและพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ใครที่รออยากได้พระบ้านไปเลย อ่าได้ซื้อได้ขายมันครับผมประชาสัมพันธ์เลยนะพรุ่งนี้นะเซียนพระคนไหน นะครับที่อยากจะได้พระบ้าน ไปรอในงานได้เลยเพราะพรุ่งนี้จะมีคนเอาพระจากในบ้าน ออกมาทำกิจกรรมเซอร์พระ เนี่ยพรุ่งนี้เป็นโอกาสดีเลยผมบอกเลย นี่นะครับ เนี่ยผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้เป็นโอกาสดีเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยใครใครที่ มี Facebook นะ ช่วยพิมพ์ประชาสัมพันธ์เลยว่าพรุ่งนี้ถ้าเซียนพระ อยากได้พระเครื่อง ซึ่งเป็นพระบ้าน ไปรอดักซื้อ ในมหกรรมงานเซอร์พระงานประกวดพระได้เลย นะครับแล้วพรุ่งนี้ชาวบ้านที่เอาพระมาเซอร์ผมเชื่อ จะต้องมีคนที่เป็นเศรษฐี นี่ นะเขาบอกว่าเซอร์รู้ผลทันทีเป็นเศรษฐีทันใจ มิติใหม่ นะครับที่ทำให้พระทุกองค์ที่อยู่ในบ้านของเรา นะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมและได้ทำประโยชน์ กับนะผู้ครอบครอง อ่านะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนี่พ่อใหญ่ปิงพรุ่งนี้ไปรอเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกิจกรรมของ เซียนพระ นี่ที่มาตั้งแผงพระซื้อขายแต่พรุ่งนี้เป็นกิจกรรมของ ชาวบ้าน เป็นกิจกรรมของคนที่มีพระอยู่ในบ้าน ที่จะเอาออกไปนะ นี่นะร่วมกับมหกรรมงานประกวดซึ่ง มีเซียนพระรอซื้อรอเช่ารอที่จะเนี่ยได้เห็นพระหน้าใหม่ของวงการ เราจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรม นะที่นะทำให้พระเนี่ยจากบ้านชาวบ้านเนี่ยออกมาสู่วงการแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเงินสด นะไปช่วยใช้หนี้ใช้สินไปช่วยถ่ายรถถ่ายบ้านไปช่วยนะให้ได้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถโอ้พรุ่งนี้พรุ่งนี้คาดหวังอย่างมากนะว่า นะจะมีเม็ดเงินหมุนเวียน จากกิจกรรมแบบนี้ นะฮะ แล้วพรุ่งนี้ทีมงานที่ไปตรวจเช็คคือทีมงานนี้ด้วย เอส เค Check ด้วยแล้วก็เซียนพระนะชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องที่ภาคตะวันตกและอีกหลายหลายท่าน ในประเทศไทยที่มาร่วมกัน วันนี้ผมนี่ยิ้มเลยครับเจอชาวบ้านมาลงสามโต๊ะนี่นะฮะใครก็โพสต์ราชบุรีหวานเจี๊ยบราชบุรีหวานเจี๊ยบนะครับ ดีใจผู้ที่ได้เจอขอบคุณครับพี่นิ่งโหน่งมาเลยสวัสดีครับน้องปอนสวัสดีครับพี่คมอเมร่านี่นี่พี่คมอเมร่าต้องเรียกผมว่าตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะ ใช่ไหมสวัสดีครับพี่กิตติสิงห์นะ อ่า ได้ความรู้พระเครื่องวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ให้ความรู้พระเครื่องวันนี้อ่ะพี่ตาลตาลมาหาผมด้วยเหรอตอนกี่โมง นะครับอ่า นี่พรุ่งนี้ ของจริงเลย จริงๆผมตื่นเต้นกับพรุ่งนี้มากๆนะ ว่านาโอคิดดีว่าถ้าชาวบ้านขนพระจากยิ่งมา
คือ วันนี้แปดแสนยังไม่ของจริงเหรอพรุ่งนี้จริงวันนี้อีก
วันนี้แปดแสน พรุ่งนี้จริงวันนี้
อืม
อ่า นะครับอ่ะไป ดูบรรยากาศงานประกวดพระเครื่องกัน นะ หน้าเฟซผม นี่ก็จะมีคนลงเกี่ยวกับงานประกวดพระเครื่องกัน นี่นี่นี่ นะพรุ่งนี้พระอยู่ในบ้านทุกท่าน นะในบ้านทุกองค์ยกมาเซอร์ในงานได้เลยรู้ผลทันทีอาจเป็นเศรษฐีทันใจ นี่เริ่มนะแปดโมง นะครับ อ่านคอมเมนต์กันหน่อยอ่าสวัสดีครับนะนะของจริงที่สุดของความมาตรฐานอ่านะครับดีต่อใจ นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็หนึ่งในคณะกรรมการ สุดๆแล้วครับงานราชบุรีอาจารย์โอ๊ตและทีมงานเป็นกันเองมากๆทุกชนชั้นวรรณะบริการเท่ากันคิดถึงครับอาจารย์มีโอกาสจะไปอีกครั้งหนึ่งด้วยความเคารพจากใจขอบคุณครับ นะฮะอ่าพี่โพดอู่ทองขอบคุณมากๆครับนี่พี่นิ่งหน่องดีใจที่เจอกันพี่นุ่นนับว่าเป็นมิติใหม่ของวงการอ่าเป็นที่พึ่งผู้คนนะครับขอบคุณมากๆต้องบอกว่างานนี้น่ารักมากพี่วราพลมาร่วมงานด้วยใช่ไหมฮะ อ่าคุณเบนซ์มานาเองครับมิติใหม่วงการผู้อุทิศตน เพื่อความชัดเจนกับพระทุกองค์ขอบคุณครับอ่าอยากไปแต่อยู่ไกลอ่ะน้องมิวปากน้ำนี่นะก็มาด้วยพรุ่งนี้มาช่วยงานด้วยนะคุณโก้งบ้านโป่ง ท่วมคุณโก้งนี่ท่วมนี่พรุ่งนี้เขาขนพระมาเป้หนึ่งอะโอ
ใคร
พี่นิ้งนง
พรุ่งนี้เหรอ
อ่า คุณณเดชน์บ้านโป่งนี่ โอ้โหหลายๆท่านเลยนะครับ นี่ อ่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจ เนี่ยให้กัน นี่ โอเค นะครับ
เขาว่าเขาว่าคนที่ไปฟันฟันกันคนละหลายแสนนะ
โอ้นี่ไง น้องแบงค์กับน้องอ้ามวันนี้ไม่ไลฟ์เลยอ่ะ
อืม
วันนี้ไม่ไลฟ์สดเลยท่วม
อืม
เขาบอกมีพระไปสามกล่องก็หมดสามกล่องอ่ะ โหแล้วนี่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  ต้องบอกเลย ไม่โพสไม่ได้เลยโอ โอ้โหนี่ใครอยากเห็นเหรียญนี้ อาโอเปิดอภาพวันนี้มาวางบนโต๊ะสิ นี่ใครอยากเห็นลินนี้ตัวจริงๆได้มาแล้ววันนี้
ขอเคลียร์ขอเคลียร์ตรงนี้หน่อย
ครับพี่โอคุณพรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้เจอกันเรามีนัดกันนะพี่โอคุณนะ นี่
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไม่รู้นะโน้ตนะ
อ่าเนี่ยหยิบออกมาวางให้หมดอ่ะพระวันนี้ นี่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  นี่ คุณรู้ไหมว่าคนนี้นะ พระเขาหมดเพราะอะไร
เพราะ
เพราะผมยกตู้เข้ามา
อ๋อยกตู้ตู้ตู้ใบนู้น
ผมซื้อหมดตู้เลย
นี่นี่นี่
เนี่ยผมปิด ตู้กลับมาด้วยเลย นี่ไอ้เจ้าโอไปยืนตรงนู้น นี่ ผมปิดตู้มาด้วยเลย เนี่ยซื้อ
เปิดเปิดได้เปิดได้วางแล้วเปิดได้เดี๋ยวว่าแล้ว
อ่านี่ซื้อยกตู้เลย อ่า นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้หน้าฟีดมีแต่งานประกวดราชบุรี แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะนี่ ฟรีคอนเสิร์ต นี่พี่แดก ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอีกทีพรุ่งนี้ ฟรีคอนเสิร์ต นะครับนี่ พี่แดกบิ๊กแอด นะแล้วก็ทีมงานสวรสแดน นี่พรุ่งนี้พี่โอคุณ อ่า นะครับ แล้วเชื่ออย่างนะโอ พรุ่งนี้นะคนได้ตังค์เสร็จต้องไปเที่ยว
อืม
พรุ่งนี้คนได้ตังค์เสร็จต้องเลยไปเที่ยวสวนผึ้งต่อ แน่ๆ อ่ะเมื่อเช้าผมก็เลย เมมภาพไว้ นี่นะครับว่านะ โหดูที่จอดรถ นี่ เหรียญนี้ นี่ที่ได้มา นี่บรรยากาศในงาน แล้วทุกคนที่มาอากาศเย็นด้วย อากาศเย็นไม่ร้อนด้วย นี่ดูน้องก๊อฟราชบุรีโอก๊อฟรวยแล้ว
เหรอ
ดูดิขายทีนี่
โอ้รวยทุกคนครับงานเนี้ย
นี่น้องก๊อฟราชลีดูนี่
มันเป็นอะไรที่แปลกนะบางคนเขาเขามาซื้อเสร็จเขาก็เดินซื้อต่ออีก
อ่า นี่มาถึงห้านาทีได้ตังค์แล้ว
เออ
อ่านี่ นะครับงานราชบุรีไม่กล้าไปดูของที่ไหนเลยคนมุงหมดเลย
พรุ่งนี้มีอีกวันนะอย่าลืม
นี่เนี่ยไม่กล้าอุ๊บเลยตอนแรกคนมุงหมดเลย นี่ นะครับเดินตั้งแต่ตีสี่คำว่าไม่มีของที่ไหนได้เราไม่เป็นพระเองเอาได้พระด้วย นี่ นะฮะ ไปเที่ยวลาดลีดีฟานี่ โคตรฟิตนี่ไปตั้งแต่กี่ทุ่มมา สี่ห้าทุ่ม นี่ อย่างไม่ได้ไม่ได้ต้องมีสี่ห้าแสนแล้ววันนี้ นะครับ โอ้นี่บอกอยู่ที่เดิมนี่อยู่ที่เดิมราชบุรี นะครับหมดไปสามถาดแล้วแบ่งปันเอาสังคมมาหาเพื่อนคุยเฉยๆนี่ นะครับคือเป็นงานที่ได้ซื้อได้ขาย นี่เห็นไหม นั่งอ้วนๆเฝ้าร้านพอได้ขอบคุณทุกนะ ฝนตกเย็นสบายบูชาติดจองนี่ คุณบอยสามพัน นะ อ่าสมดังใจปองร่ำรวยทุกท่านเนี่ย นะครับ พี่บีได้ สมเด็จโอชิ้นเดียวงานประกวดลาลีวันนี้
โอ้โหถือว่าคำมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
คำอ่ะ
นอนตีหนึ่งตื่นตีสามจากงงๆหน่อยคนเยอะแล้วนะงานยักษ์แห่งปีราชบุรีโมเดลเอ นี่ นี่ได้ซื้อได้ขายงานประกวดนี่เห็นไหม ปิดนะคุณแม่ยี่เนี้ยอ่านี่ ถึงแล้วงานประกวดราชบุรีโอ้โหเนี่ย นะงานประกวดพระราชบุรีคนเพียบพอขายได้ก็วันนี้ขอบคุณมากๆอันนี้เป็นประธานจังหวัดชุมพรนะ นี่จานต่อแบ่งให้ไปเกิดเนี่ยได้พระมาอีกด้วย นี่เอาคนนี้ดีกว่านี่ราชบุรีผลงานพอมีผลงานแวะทะเลหน่อยเลยไปเที่ยวทะเลต่อ
อืม
นี่ได้ตังค์ นี่เห็นไหมคนมุงซื้อของกันเต็มเลย
แต่ผมว่านะคนต้องไปอุทยานของงูเยอะเชื่อไหม
อ่านะตีห้าคนเยอะแล้วครับนี่ โอ้โหดูบรรยากาศในงาน อ่ะแล้วก็อันนี้เป็น พิธีเปิดนะครับเป็นพิธีเปิดนะอันนี้นะท่านสสบุญยิ่งนะอันนี้นะ อ่าคุณฟุกนะครับประธานสโมสรราชบุรี เอฟ ซี นี่ โหนี่บรรยากาศในงานนี่เห็นไหมการเปิดงานพี่น้องชมรมนี่ทุกท่านช่วยกัน โอ้
ผมไม่มีความรู้ของผมหมดแน่
ครับหมดแน่ถ้าไปแบบไม่มีความรู้นะแล้วนี่ก็มอบทุนเนี่ยให้กับโรงเรียนสิบโรงเรียนทุนละหนึ่งหมื่น สิบโรงเรียนก็หนึ่งแสน นะครับการศึกษาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ อ่านะครับ นี่ โอเคนะครับก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันนะครับพรุ่งนี้ก็จะ
พรุ่งนี้นี่วันนี้เป็นวันของเซียนพระพรุ่งนี้เป็นวันของพระบ้าน
หาบ้านไปขายบ้านแน่พรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้เป็นวันของพระบ้านผมบอกให้ นะครับอ่าวันนี้เป็นวันของเซียนพระนะพรุ่งนี้เป็นวันของชาวบ้าน พระบ้านที่ขนเข้าไปในงาน นี่แล้วนะ คือเซียนพระจะหลอกคุณได้คือบอกว่าพระคุณเก๊แต่ถ้าพรุ่งนี้ รูปแบบงานจะเป็นแบบนี้นะครับคุณขนพระไปหิ้งหนึ่ง คุณจะต้องไปที่จุดคัดกรองก่อน อ่าใครที่จะขนพระไปพรุ่งนี้ฟังดีๆนะครับ อ่า นะเป็นงานใหญ่อลังการงานสร้างมากเท่าที่ผมเคยเจอมาสุดยอดนะครับโต๊ะ หกพันแปดร้อย ตัว นะครับนี่นะเต็มความจุของนะ พื้นสนามนะครับใครที่จะนำพระมาพรุ่งนี้นะ เข้ามาปุ๊บรับบัตรคิว รับบัตรคิวคุณจะเข้าไปจุดคัดกรอง จุดคัดกรองคือเขาจะคัดพระ ที่ เล่น ออกพระที่ไม่มีราคา ก็จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เซอร์ อ่าเราจะมีผู้มีความรู้อยู่จุดคัดกรองแยกพระบ้านของคุณว่าอันที่เขาไม่เล่นกันอ่ะเอาออกจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เซอร์ ฟังดีๆนะอ่านะจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เซอร์ นะครับไม่คุ้ม เอาพระที่มีมูลค่าหลักพันขึ้นไป อ่าพระมีมูลค่าหลักพันขึ้นไปก็คือหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลายแสน นี่ให้คุณเอาไปส่งเซอร์ พอส่งเซอร์ปุ๊บ พระพระคุณแท้แล้วคุณคิดว่าจะมีคนซื้อไหม
มีดิ
อ่าคุณคิดว่าจะมีคนอยากได้พระคุณไหม นี่ที่จอดรถกว้างมากที่สุดครับแสดงว่านี่พี่เกไปใช่ไหมทำไมไม่เจอผมล่ะ นั่งสบายอากาศไม่ร้อนอ่างานราชบุรีใหญ่จริงสร้างรายได้สร้างอาชีพทุกโรงแรมเต็มทุกร้านอาหารเต็มแล้วพรุ่งนี้ผมเชื่อได้ตังค์กันแล้วเลยไปสวนผึ้งต่อเลยไปเที่ยวทะเลต่อนี่ผมออกจากบ้านตีสองนะถึงหกโมงเช้าขอบคุณครับอ่าสวัสดีครับท่านนายกนะฮะอ่าท่านประธานในงานจัดยิ่งใหญ่ขอบคุณครับ นะคุณคิดดูดิพรุ่งนี้ขนผ้ามาทั้งบ้านได้เลย ไม่ต้องกลัวโดนหลอก อ่านะครับไม่ต้องกลัวเสียตังค์ฟรีนะครับจุดคัดกรองแยกพระมีมูลค่ากับไม่มีมูลค่าให้ พระส่งเซอร์แล้วแท้ โหคราวนี้ล่ะคุณเอ้ย นะฮะ เซียนเนี่ยเขาอยากได้พระหน้าใหม่วงการอยู่แล้ว หลอกซื้อคุณไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ รู้ผลทันใจอาจเป็นเศรษฐีใหม่ทันทีด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆเลย นะครับอ่ะมาใครมีข้อสงสัยอะไรไหมพรุ่งนี้แล้วเซียนพระทุกท่านนะเซียนพระทุกท่าน พรุ่งนี้ไปรอเลยมีพระบ้านมาแน่ๆคิดว่าวันนี้ไปเดินซื้อเซียนไปเดินตัดของกันได้เยอะแล้วพรุ่งนี้เยอะกว่า อ่าพรุ่งนี้เยอะกว่าแน่นอน นะ นะครับสวัสดีจาโนเทคนิคง่ายๆที่ทำให้เข้าถึงบ้านชาวบ้านละแวกใกล้เรือนเคียงรู้ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่สุดท้ายรถแห่เป่าประกาศแบบยุคเก่าก็เข้าถึงชาวบ้านที่ไม่ทันยุคทันสมัยได้มากกว่าสมัยใหม่ครับพรุ่งนี้จะมีพระหน้าใหม่เข้าสู่วงการพระเครื่องอีกครั้งแน่นอนครับ นะฮะแน่นอนพรุ่งนี้ เซียนพระเนี่ยเตรียมเลยเตรียมตังไปเลย นี่เตรียมตังไปเลยแล้วพระชาวบ้านเขาไม่มีทุนนะโอ
อืม
เขาก็แบ่งปันง่ายนะครับอยู่ไกลชื่นชอบเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับพี่ธำรงปีหน้าไปแน่โอเคครับนะนี่นะปีหน้าไปแน่นะครับมาเลย อ้าว นะอ่ะคอมเมนต์กันเข้ามาว่าพรุ่งนี้ มีอะไรที่ สงสัยไหม
พรุ่งนี้ชาวบ้านมาด้วยชาวบ้านมา
พรุ่งนี้ต้องเตรียมเงินสดไปอ่ะ
ครับ
ถ้าเงินโอนนี่เดี๋ยวสัญญาณมีปัญหาพรุ่งนี้เตรียมเงินสดไปนะฮะ อ่ะ มาเร็วเพราะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้หมดไปแปดแสนได้อะไรมาบ้าง สามร้อยครับนะสามร้อยนะครับสามร้อยเนี่ย คัดตั้งแต่พระหลักพันขึ้นไปให้ไปตรวจสอบออกเซอร์ นะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนคือต้องมีกำไรกับสามร้อยที่เสีย นะครับผมเดินงานตามโต๊ะได้ยินบรรดาเซียนทั้งทั้งหลายคุยกันไม่เคยเดินงานใหญ่แบบนี้มาก่อนได้ยินแล้วปลื้มใจแทนขอบคุณครับคุณแม่อินโดจีน
ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศทุกปีแหละครับแต่ว่าแค่
งานเนี้ย
คนเขาเรียกอะไรนะ ในสมัยก่อนอะโลกโซเชียลมันไม่ได้กว้างขวางเหมือนปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันเนี่ยโลกโซเชียลกว้างขวางวันนี้มีนักข่าวมาทำข่าวก็จะมีช่องอมรินทร์ ช่องห้า นะครับสยามกีฬาสปอร์ตภูโอ้หลายสำนักที่มาทำข่าวทั้งนักข่าวในท้องถิ่นและนะนักข่าวนะหลายๆช่องนะทางสื่อทีวีด้วยนะครับ โอ้ แซมนะวันนี้ซุปเปอร์พารากอนผมบอกเลย ซุปเปอร์ซุปเปอร์แน่นอนวันนี้ นะฮะ อ่ะงั้นพรุ่งนี้ไปกันนะพรุ่งนี้ไปเจอกันนะ นี่ตอนนี้ทีมงานเตรียมนะพักผ่อนซ้อมสายตานี่ แล้วก็ตื่นเต้นอยากจะได้เห็นพระบ้านกันแล้ว นะครับตัดคลิปนี้นะออกลงไป นะครับเนี่ยบอกแอดมินด้วยถ้าแอดมินดูอยู่นะตัดช่วงนี้รีบลงไปประชาสัมพันธ์เลย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย